ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับจำได้ว่ามาที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ได้รับการ ตอบรับอย่างอย่างอุ่นหนาฝาคั่งไม่ว่าจะเป็นในกาดไม่ว่าจะเป็นตัวในเมืองไม่ว่าจะขึ้นไปบนเขาพี่น้องชาติพันธุ์ก็ให้คำตอบรับกับไม่ใช่ไม่ใช่ผมหรือว่าพรรคหรอกครับแต่ก็คงจะเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์แล้วก็โดนใจนะครับก็ต้องขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่เคยให้ความไว้วางใจกับอดีตพรรคก้าวไกลขอความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนครั้งนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับได้หมายเลขหนึ่งแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องเชียงใหม่ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะครับเป็นเหมือนกับสายน้ำที่ไหลแล้วไม่ย้อนกลับแล้วก็จะให้โอกาส คนที่ตอบโจทย์กับยุคสมัยนะครับยุคสมัยใหม่แล้วก็ต้องการคนรุ่นใหม่ที่ มีกำลังวังชาแล้วก็มีความคิดใหม่ๆในการตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ๆของเชียงใหม่
ทีมมาแล้วนะคะ การพิธาแตก หนึ่งกุมภา หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่งหนึ่งกุมภา กาเบอร์หนึ่ง
หนึ่งกุมภากาเบอร์หนึ่งเบอร์ เบอร์ ขอบคุณมากเลยครับพี่น้องครับวันนี้อยากจะขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีตั้งแต่ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับจำได้ว่ามาที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ได้รับการ ตอบรับอย่างอย่างอุ่นหนาฝาคั่งไม่ว่าจะเป็นในกาดไม่ว่าจะเป็นตัวในเมืองไม่ว่าจะขึ้นไปบนเขาพี่น้องชาติพันธุ์ก็ให้คำตอบรับกับไม่ใช่ไม่ใช่ผมหรือว่าพรรคหรอกครับแต่ก็คงจะเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์แล้วก็โดนใจนะครับก็ต้องขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่เคยให้ความไว้วางใจกับอดีตพรรคก้าวไกลขอความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนครั้งนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับได้หมายเลขหนึ่งแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องเชียงใหม่ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะครับเป็นเหมือนกับสายน้ำที่ไหลแล้วไม่ย้อนกลับแล้วก็จะให้โอกาส คนที่ตอบโจทย์กับยุคสมัยนะครับยุคสมัยใหม่แล้วก็ต้องการคนรุ่นใหม่ที่ มีกำลังวังชาแล้วก็มีความคิดใหม่ๆในการตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ๆของเชียงใหม่
ทีมมาแล้วนะคะ พิธาแตก หนึ่งกุมภา หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่งหนึ่งกุมภา กาเบอร์หนึ่ง
หนึ่งกุมภากาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งขอบคุณมากเลยครับพี่น้องครับวันนี้อยากจะขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีตั้งแต่